สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มีรถเกี่ยวมานำเสนอนะครับ คันนี้เลยครับ ไทยเสียงยนต์นะครับ รุ่นเดียวทรนงเจ้าพายุนะครับ ของใหญ่เลยนะครับ เอาคันนี้ก็ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ พาดูรอบๆคันนะครับ แล้วก็สเปคคร่าวๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทรนงนะครับ ตัวเดิน สิบสอง ครับ สิบสอง เอช ที โอ้โห นี่ครับ ช่วงล่างบึกบึนมากเลยนะครับ ช่วงล่างใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ย โซ่ โอ้โห โซ่ก็ใหญ่นะครับ โอ้โห โซ่เบิ่มเลยนะครับ สเตอร์ก็ใหญ่นะครับ เนี่ย โอ้โห ไม่รู้ดีเท่าไหร่นะครับ ดูครับ โรคโรลเลอร์ครับ เนี่ย ใหญ่มากนะครับ โอ้โห เริ่มเทิมเลย ดีสามหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แถวล่างมีเจ็ดโลกนะครับ แล้วก็ ข้างบนอีกสองโลก ใหญ่มากนะครับ โรลเลอร์ ดูสเตอร์ครับ sprocket นะครับ หนามากเลย นะครับ ใหญ่มาก เนี่ย ล้อนำก็เริ่มเลยนะครับ แบตอยู่ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ เกี่ยวนาปีเสร็จก็มาจอดขายเลยนะครับ ดูครับ พร้อมใช้งานนะครับ ปั๊ม เครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ เทอร์โบ นี่นะครับ โอ้ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ อ่ะดูก้อนครับ เริ่มเลย นี่ก็มอเตอร์นะครับ ปั๊มก็แห้งนะครับไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ชุดหน้าจะเป็นมอเตอร์ขับนะครับ เนี่ย จะเป็นชุดมอเตอร์ขับ พวกหัวเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ใช้สายพานขับนะครับ กระบอกยกคอก็ คู่นะครับกระบอกคู่ นี่ครับ ตัวโครงไม่มีร้าวไม่มีแตกเลยนะครับ เหล็กยังสภาพดีๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เขาก็ล้างยังไม่ค่อยสะอาดนะครับ ถ้าล้างดีๆนี่สวยเลยครับคันนี้ เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นพักนะครับชั้นแรก มีกล่องประเจ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นมา เนี่ยที่คนขับนะครับ คอนโทรลตัวเดินก็อยู่ตรงกลางนะครับ ท่อส่งข้าวก็จะแทงข้างนะครับ นี่ครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ใครที่สนใจก็มาลองดูได้นะครับ อ่ะสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวยกอยู่มือซ้ายนะครับ เนี่ย ยกขึ้นยกลง ผลักซ้ายก็คลายนะครับ ปิดตรงกลาง ถ้าผลักมาขวาก็จะหมุนไปหน้านะครับ เนี่ยนะ อ๋อ นะมันเป็นระบบมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดตู้นวดก็หมุนนะครับข้างหน้าชุดหน้านะครับ นี่นะ ผลักซ้ายก็คลายคอ ผลักขวาก็ นี่ครับ เกี่ยว ด้านหน้าก็ลงนะครับ ดึงถอยหลังก็ขึ้น อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังนะครับ โอ้โห ขับสนุกอยู่นะ แต่ว่ามันต้องคนมือ ถนัดซ้ายนะครับ นะ โอ้นิ่มอยู่ครับ วิ่งดีอยู่นะครับ อ่าเร่งนิดเดียวเอง อ่ะตัวนี้ผมบอกผิดนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวยกท่อนะครับยกท่อตัวนี้ เอาไว้ยกท่อถ่ายข้าวนะครับเนี่ยตัวนี้ ครับ นี่ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตัวนี้ โอ้ขับมันอยู่นะ เป็นแมคโครรุ่นเล็กนะครับ หรือว่ารุ่นกลางนะครับ ก็ รถคันนี้จะอยู่ที่ร้านช่างดำนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มิตซูบิชินะครับ เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ราคาก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ ตามสภาพนะครับ อันนี้น่าจะดามนะ อาร์มนะครับ ฝั่งนี้ดามไหม ดามสองข้างนะครับ แสนห้าหมื่นบาทนะครับ มิตซูบิชิ เอ็ม เอส ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ดูเครื่องครับ ซี ดี สามศูนย์ นะครับรหัสเครื่อง เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เป็นเครื่องมิตซูเลยนะครับ หม้อน้ำก็ใหญ่อยู่นะครับ มีน้ำอยู่ครับ มีปั๊มนะครับ ปั๊มจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นจะเป็นหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็ control หัวเก๋งก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นี่ครับ เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้อยู่ครับ แต่ว่าต้อง ดันเข้าหน่อยนะครับ นี่ครับภายใน control ขับก็จะเป็น สูงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เบาะเขาก็จะเป็นนี่ครับ ขาเบาะเป็นเหล็กขึ้นมาอย่างนี้เลย ปรับระดับได้นะครับ เนี่ยความสูงความต่ำก็ เนี่ยดึงน็อตแล้วก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่น่าจะเป็น ตัวเร่งสปีดนะครับ ไม่รู้ใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ สองนั้นก็คันเร่งนะครับ มีสรุปนะครับเปิดได้ข้างบน ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับจกหน้า เปิดพับขึ้นบนได้นะครับ กระจกอยู่ครบนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เนี่ยกระจกนะครับ ครบอยู่ ใครที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะมาดูรถก็อยู่ที่อำเภอกระสังนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ร้านช่างดำนะครับ นี่ครับช่วงล่าง ก็ช่วงนี้ยังไม่มีรถเข้ามาใหม่นะครับที่ร้านนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็จะ ตามอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ